ทีมบินผาดโผนปาอีกองทัพอากาศจีน บินฝึกซ้อมครั้งแรกที่กรุงเทพก่อนร่วมแสดงการบิน Air Show ในงานครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศไทย และฉลองครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ระหว่างวันที่ 2 ถึง 10 มีนาคม การแสดงครั้งนี้กองทัพอากาศจีนส่งเครื่องบิน J-10 7 ลำเข้าร่วม แสดงถึงมิตรภาพที่ลึกซึ้งระหว่างกองทัพอากาศของทั้งสองประเทศ ตลอดการฝึก 20 นาที ทีมบินผาดโผนแสดงให้เห็นถึงความคล่องแคล่วของเครื่องบินขับไล่ J-10 การบินประสานงานระดับสูง และการควบคุมที่แม่นยำ
อ๋อเห็นแล้วก็ดีใจมาก
ผู้ชมบอกว่า มันน่าทึ่งอย่างมากที่ได้เห็นการแสดงบินของกองทัพอากาศจีน
ก็ตอนนี้ รู้ว่า เทคโนโลยี
ขณะที่นักบินบอกว่า
This is a very, very important beginning of getting to know each other
นักบินเครื่องบินขับไล่กองทัพอากาศ จีนมีความสามารถ อย่างมาก
and make the Thai people.
ถือว่าเป็นแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและก็วัฒน
รองประธานหอการค้าไทยจีนบอกว่า นี่เป็นโอกาสดีที่ไทยและจีนจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้านเทคโนโลยีการบิน
จะเป็นงานที่แสดงถึงศักยภาพ
ขณะที่กองทัพอากาศไทยระบุว่า
ในส่วนที่กองทัพอากาศได้มี
กิจกรรมนี้ทำให้เห็นถึงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยและจีน
นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านกำลังทางด้านภาคพื้นและทางภาคอากาศ
และเป็นโอกาสดีในการกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือกันต่อไป